นี่เครื่องบินครับ เครื่องบินสุดเท่ อยากรู้ไหมครับใครบังคับ นี่ครับตัวน้อย
พี่เกียร์มึงหันมองก่อน
ตัวน้อยครับ ตัวน้อยบังคับ นะครับ นี่ครับเครื่องบิน เครื่องบินนี้ครับ
จะไม่มองเห็น
เครื่องบินหายไปแล้วครับ มาแล้ว ชิมดูเครื่องบิน นี่ครับ นี่คือตัวน้อยบังคับ
บังคับก็บังคับ
สุดยอดมากครับ แล้ว นี่ตัวน้อยบังคับ นี่คือเครื่องบินของไอ้ตัวน้อย ซูมกันให้เห็นใกล้ๆ โอ้โห นั่งเล่นแล้วตอนนี้
คิมบิงไงท้อง เทพ
พอ